อาหารพื้นบ้านอีกแล้ว
กินน่าอยู่ให้
อาหารพื้นบ้าน น้ำพริกแซ่บบอน้ำพริก
กินด้วยนะ
นะ
ว่าจริงพานี้ เรียกว่ามันแรงไม่เปื่อย แต่ดูเหมือนเปื่อย กินน่าอยู่ง่าย อืม
อืม
อร่อยมากเลย
อันนี้ดอกอะไร หืม
ดอกกระเจียว
เหรอ อืม
เขาว่ามานะ
อืม ดอกกระเจียว มันมีสีขาวด้วยเนาะ อืม
มันคล้ายกับ
อืม
ขิงข้าวอ่ะ
อืมใช่ขมิ้นขาว
อืม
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 อืมอร่อย อืม มะเดื่อมะอะไรนะ มะอะไรนะ ลูกอะไรนะกระลูกอะไรนะชิงเหรอ
เออ
ชิง
ชิงฉับ
ชิงครับ อืมอร่อยมาก
ภาษากลางเขาเรียกลูกอะไร
ไม่รู้จักมะเดื่อไม่ใช่เนาะ อืม
ไม่ดีนะ
เลิศ แค่เห็นก็อิ่มแล้วสองคนกับข้าวทำไมเยอะจังน้องเอ้ย อืม
ทำเผื่อพวกนี้ไงเจ๊
อืม
ทำมื้อเดียว กินเผื่อ3 วัน
อืม สุดยอด ขาหมูต้องมีหนังนะ
ใส่ไว้ในหม้อไม่ได้
อืม
เด็กมันไม่กิน
คนกินไม่ได้ทำคนทำไม่ได้กิน
อืม